สิ้นสุดการรอคอยชาวขอบสนาม GG ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดให้จัดทีมแฟนตาซีชิงเงินกัน 1 ล้านบาททุกสัปดาห์ ย้ำอีกครั้งแจก 1 ล้านบาททุกสัปดาห์เพียง 99 บาทชำระเงินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนแอปขอบสนาม GG จะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งฟุตบอลอย่างแท้จริงทั้งคอลัมน์ที่คุณไม่เคยอ่านจากที่ไหนมาก่อนรวมไปถึงข่าวฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมการจัดทีมชิงเงินล้านเริ่มต้นวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS Android และ PC คุณเองเป็นเจ้าของเงินล้านได้ง่ายๆขอให้โชคดีครับ ผ่านพ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าย่อมมีทีมที่สมหวังกลุยทางเข้ารอบต่อไปได้และก็มีอีกกลุ่มที่ต้องน้ำตาตกถอยหลังกลับไปเริ่มต้นใหม่ในซีซั่นหน้าและ 8 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศประกอบไปด้วยลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้เรอัลมาดริดบาเยิร์นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ปอร์โตกลายเป็นว่ารอบนี้มีตัวแทนจากประเทศอังกฤษผ่านเข้ารอบมามากที่สุดถึง 3 ทีมลาลีกาสเปนมีหลงเหลืออยู่เพียงแค่เรอัลมาดริดส่วนแชมป์เก่าอย่างทัพเสือใต้ยังคงอยู่ในเส้นทางเช่นเดียวกันว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ตัวเต็งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายว่าทีมไหนมีโอกาสฝ่าฟันอุปสรรคเข้ารอบตกรอบหรือมีแววจะก้าวขึ้นไปเป็นเต้ยบอลทั่วยุโรปในซีซั่นนี้ไปดูกันครับเริ่มที่ทีมแรกปอร์โตจากโปรตุเกสนับว่าหักปากกาเซียนสัสๆนะครับผมสำหรับผลงานของกุนซือแซโจคอนไซเซากับการตบทัพยูเว่ให้ตัวโรคตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนับว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดของพวกเขาอย่างมากทั้งที่อยู่ช่วงรู้ผลจับฉลากออกมานะครับหลายคนดูขุมกำลังและประสบการณ์ใครหลายคนก็ต่างคาดการณ์และมองไปที่ทางเดียวกันว่าไม่รอดอย่างแน่แท้แน่ๆแต่ใครจะไปเชื่อแหละครับว่าพวกเขาสู้แบบหลังชนฝาจนกระทั่งพาตัวเองเข้ามายังรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแน่นอนว่าด้วยชื่อชั้นพวกเขาน่าจะมีหลายทีมอยากจะมาดวลแข่งด้วยเพราะว่ากันตามตรงนะครับนี่น่าจะเป็นด่านที่ง่ายที่สุดแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ายูเว่ที่มีพีโดก็โดนพวกเขาตบกระบาลตกรอบมาแล้วและมันก็พิสูจน์แล้วว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งไม่น้อยโดยเฉพาะเกมรับที่มีพี่ใหญ่อย่างเปเป้ปอประมุขผู้มีพระคุณต่อขอบสนามคอยบัญชาเกมอยู่ขืนใครวิ่งมาเจอและเกิดประมาทมึงอาจน้ำตาร่วงได้นะจ๊ะ ทีมที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานโดยรวมถือว่าน่าเกรงขามโดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่มักยิงประตูคู่แข่งได้มากเนื่องด้วยปัจจัยที่พวกเขามีเออร์ลิงฮาแลนด์เด็กดาวรุ่งโคตรพรสวรรค์ที่อยู่ในทีมขึ้นมาเป็นนำดาวซัลโวตอนนี้ที่ 10 ประตูส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาสามารถผ่านเซบีย่ามาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ในสกอร์รวม 2 นัด 5-4 การผ่านเข้ามาในรอบนี้แม้ทัพเสือเหลืองจะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์แต่อย่าลืมนะครับว่าพวกเขาเองก็มีความน่ากลัวแฝงอยู่โดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่ถูกบุกกระจายรวมไปถึงเกมในบ้านของพวกเขาที่ซีซั่นนี้โดยเฉพาะในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่พลาดท่าพ่ายกับทีมไหนเลยดังนั้นนะครับบอกเลยว่านี่เป็นจุดแข็งสำคัญที่อาจจะพาพวกเขาไปได้ไกลและเข้ารอบที่ลึกกว่านี้ก็เป็นได้ ทีมที่ 3 เรอัลมาดริดจากสเปนนี่เป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่จากลาลีกาสเปนพร้อมกับการที่ไม่ได้ถูกจับตามองมากนักว่าจะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์โดยปัจจัยของผลงานที่เล่นไม่ได้สม่ำเสมอบวกกับนักเตะในทีมต่างเวียนกันเข้าโรงพยาบาลจี้พยาบาลกันเป็นว่าเล่นมันเลยทำให้เรอัลมาดริดไม่สามารถรักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่องรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ผ่านมานะครับทัพราชาชุดขาวสามารถผ่านด่านอตาลันตาเข้ามาได้แบบไม่พลิกโผและก็ไม่ได้พบเจอกับความยากลำบากเท่าไหร่นักเพราะด้วยความเก๋าประสบการณ์ที่มีมากกว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะทำให้พี่แกสามารถกรุยทางเข้ามาได้แบบไม่ยากเย็นแถมเป็นการเอาชนะได้ทั้งไปกลับรวมแล้วจบที่สกอร์4-1 ซึ่งปัจจุบันนะครับเหล่าร้านพนันถูกกฎหมายในต่างประเทศต่างมองพวกเขาคือเต็ง6ที่มีโอกาสซอยแชมป์ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับที่ทีมของ4ด่านตกมาอยู่ในตัวเลือกรังท้ายแบบนี้แต่ก็อย่างที่น่าสนใจแหละครับด้วยยี่ห้อของนายใหญ่ผู้นี้ทำให้เรอัลมาดริดยังคงน่ากลัวอยู่เสมอซึ่งมันการันตีได้ด้วยแชมป์3สมัยซ้อนที่เคยทำมาและแน่นอนว่าถึงตรงนี้ยังไม่มีใครกล้ากาชื่อพวกเขาทิ้งหรือประมาทได้หรอกครับ สโมสรต่อมาเชลซีจากอังกฤษส่งเข้าประกวดทีมฟอร์มแรงที่กลับมาเป็นที่สนใจของเหล่ากูรูและแฟนบอลอีกครั้งนับตั้งแต่ที่โทมัสทูเคิลเข้ามารับงานนับจนถึงตอนนี้นะครับนายใหญ่ชาวทัพเยอรมันคุมทัพสิงห์บลูมาแล้ว13นัดผลปรากฏว่าไร้พ่ายพร้อมกับเป็นสถิติกุนซือของเชลซีที่ออกสตาร์ทได้สวยหรูที่สุดตั้งแต่เกิดมาแน่นอนว่าการผ่านแอตมาดริดในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนอกจากนั้นยังเป็นการชนะทั้งเหย้าและเยือนบวกกับรักษาคลีนชีทได้อีกยิ่งเป็นเหมือนการเพิ่มกำลังใจและความมั่นใจให้กับพลพรรคนักเตะภายในทีมโดยตอนนี้นะครับพวกเขารั้งเป็นเต็ง5ของรายการแต่เมื่อเฝ้ามองดูที่ผลงานก็ต้องยอมรับว่าเชลซีกลายเป็นสโมสรที่น่ากลัวขึ้นมาในทันตาบวกกับฟุตบอลสไตล์ทูเคิลเริ่มทำให้นักเตะซึมซับได้ไปเรียบร้อยและมันก็ยิ่งทำให้ภาพของสิงห์บลูในตอนนี้ชัดเจนและมีอนาคตสดใสในการลุ้นซิลแชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ทีมต่อมาลิเวอร์พูลจากอังกฤษส่งเข้าประกวดแม้ผลงานในเกมนี้อาจจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์เสียเท่าไหร่แต่กับบอลถ้วยอย่างแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขายังคงความดุดันไว้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งการฝ่าด่านแอเบไลป์ซิกเข้ามาถือว่าไม่ได้ใช่งานง่ายที่ยากเย็นระบมหัวแม่ตีนเสียเท่าไหร่แม้ทั้งสองนัดนะครับมันจะต้องเตะกันที่สนามกลางทั้งคู่และอีกอย่างคือตอนนี้ดูเหมือนว่าเจอเก้นคล็อปและลูกทีมเองก็เบนเป้ามาโฟกัสที่ trophy นี้แบบเต็มอัตราศึกแล้วเนื่องด้วยหนทางในพรีเมียร์ลีกการป้องกันแชมป์แม้จะเป็นเรื่องยากแน่นอนว่าตอนนี้จะว่าไปพวกเขากำลังเค้นฟอร์มเก่งให้กลับมาได้และก็เชื่อเหลือเกินว่าเมื่อโปรแกรมรอบก่อนรองชนะเลิศกลับมาเตะขุมกำลังของทัพหงแดงน่าจะมีความสมบูรณ์มากกว่านี้ขึ้นไปอีกดังนั้นเราจึงไม่แปลกใจนะครับที่พวกเขาจะถูกจัดเข้ามาอยู่ในเต็งสี่ในการลุ้นแชมป์ trophy บริกเอียเพราะตอนนี้นะครับผมลิเวอร์พูลเหลือเพียงรายการเดียวและสามารถเพ่งสมาธิได้อย่างเต็มที่บวกกับประสบการณ์และแรงกระหายที่ทีมอยากจะมอบความสุขคืนสู่แฟนบอลดังนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับทีมต่อมาปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสส่งเข้าประกวดรองแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นที่แล้วยังคงตั้งเป้าการเป็นเจ้ายุโรปนั่นคือหมุดหมายอันดับที่1ของสโมสรนี้และแน่นอนว่าการตบบาร์เซโลนาเมื่อรอบที่แล้วคือการสร้างกำลังใจชั้นยอดซึ่งมันคือการเอาชนะแบบไม่ยากหัวแม่ตีนเท่าไหร่เพราะมันน่าจะจบไปตั้งแต่นัดแรกที่บุกไปถล่มคัมป์นูถึง4-1แล้วปัจจุบันปารีสถูกมองว่าเป็นเต็ง3ในการเบียดเข้าป้ายคว้าแชมป์ซึ่งถ้ามองดูแล้วนะครับมันเป็นอันดับที่พอเข้าใจได้ด้วยขุมกำลังบวกกับมาตรฐานของนักเตะที่ดีกว่าสโมสรที่ผ่านมา มันเลยเป็นปัจจัยเกื้อหนุนทำให้ทัพเมืองหลวงฝรั่งเศสอาจจะมีโอกาสได้ซิล trophy แชมป์ไปครองแต่อย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางที่เหลือมันไม่ง่ายถ้าเกิดว่าแพ้ภัยตัวเองมีอาจจะรักษามาตรฐานได้เหมือนเกมลีกเอิงฝรั่งเศสในตอนนี้ก็มีโอกาสจะโบกมือลาได้เหมือนกันนะครับ ทีมต่อมาบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันเจ้าของแชมป์เก่าที่ยังคงความแข็งแกร่งไว้ได้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนโดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกที่จะบุกเข้าทำลายคู่แข่งได้แบบน่ากลัวยิ่งนักและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ไม่ได้มีมาตรฐานที่ตกลงไปเลยซึ่งยังคงไว้ถึงความเป็นเพชฌฆาตจอมฝังตะข่ายคู่แข่งอยู่เหมือนเดิมและโดยยี่ห้อทัพเสือใต้ในตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่กลายเป็นที่หนึ่งของยุโรปแบบไม่มีใครกล้าเถียงด้วยมาตรฐานที่เหล่าผู้เล่นและฮันซี่ฟลิกทำไว้มันยอดเยี่ยมมากๆและก็เชื่อเหลือเกินว่าในยามนี้นะครับไม่มีใครหน้าไหนอยากจะเจอบาเยิร์นมิวนิกซึ่งถึงตรงนี้มันก็มีโอกาสมากไม่น้อยที่พวกเขาจะสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ควรประมาทตัวเองและต้องประเมินคู่แข่งให้ดีทุกอย่างตอนนี้พวกเขาก็สามารถเป็นตัวกำหนดผลการแข่งขันเหมือนกันนะครับ ทีมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็งหนึ่งที่ราคานำโด่งมาแต่เพียงผู้เดียวเพราะด้วยผลงานของพวกเขาบวกกับมันสมองของเป๊ปกวาดิโอล่ามันแสดงออกมาในสนามแล้วว่าพวกเขาคู่ควรต่อการเป็นผู้นำในชาร์ตความน่าจะเป็นนี้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับสถิติในซีซั่นนี้มันบ่งบอกว่าทัพเรือใบสีฟ้าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับที่เพิ่งเสียประตูไปเพียงแค่ตูงเดียวเท่านั้นในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้และด้วยความมั่นหมายของเป๊ปที่อยากจะพาเรือลำนี้ไปถึงฝั่งฝันเสียทีกับการคว้าถ้วยบิ๊กเอียมาครองมันก็เลยเป็นเหมือนแรงบวกที่ทำให้พวกเขามีความกระหายแบบคูณ2ซึ่งตอนนี้นะครับพวกเขาสามารถเพ่งสมาธิที่การไล่ล่ารายการนี้ได้แบบเต็มที่เพราะคะแนนในลีกที่ค่อนข้างทิ้งห่างอันดับ2ไปไกลมากมันก็เลยประจวบเหมาะมีโอกาสที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จทั้ง2รายการในปีนี้ครับและแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่าใครจะเป็นเต็งแชมป์ UCL สามารถวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่นะจ๊ะ